ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสดา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคง
ต่อพุทธบริษัททั้งสี่ ดูก่อนมารผู้มีบาป ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นสาวกสาวิกาของเรา จักยังไม่เฉียบแหลมไม่ได้รับแนะนำไม่แกล้วกล้า ไม่เป็นพหูสูตรไม่ทรงธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ปฏิบัติชอบไม่ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วยังบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ง่ายไม่ได้ยังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ข่มขี่ปรับประวาทที่บังเกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยสหธรรมไม่ได้เพียงใด เราจักยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้น จากทีฆนิกายมหาวรรค
ธรรมเทศ ภะโวอิติเหตังวิชา มปัตถโมโสปลาภะโวทุติยัง โปรหิคิงปลา โมขังอสันตาสะ ติสันเตนะกุรุเตปิยังอัสตังธรรม โลเกติตัง ภวโตโมขังอิติเหตัง มัทุติโยโสปลาภโวตติยัง ปลาภวโตโม นิทาสีเลสภา สีอนุทธาตา นาโรอรโสโกทปัน โนตังปาลาภวโต อิติเหตังวิชานามตติโย ภะโวจตุทังภะคะวาโปรย นากังคตโยพนังปะหุสันโตนะภารติตัง ภวโตโม อิติเหตังวิจาร มจตุโทโส ปัญจมังภควาปรุหิกิงภวโตโมขังโยภามนังวาสมนังวาอัญ วาปิวเนปกังโมสา เทนวันเจติตัง โมขังอิติเหตัง มปัญจโมโส ภโวสัทธมังภควาปรุหิกิง โมขังปะโหตวิโตปุริโสสหิลาน สโพสโนเอโก สติสาธุนิตังภวโตโมขังอิติเหตัง มสัตตโมโสภโวสัตตมังภควา หิคิงปาลาภวโต สาติทัต ธนทัต โคตทัตตโยนโนสัญญาติงอติมันเยติตัง วิชานามสัตตโม ปลาภโวอาตมังภควา ปลาภวโต อิทธิทุตโตสุราทุตโตอาคาทุตตโยนโรลัตทางลัตทางวิ เสติตังปลาภวโต อิติเหตังวิชานาตโมโสปลา นวมังภควาปรุหิกิงภวโตโมขังเสหิทา หิอาสันตุโตเวส สุปทุสติทุสติปาลทาเลสุตัง
ปาราภวโตโมขังอิติเหตังวิชานามนวโมโสปาราภโวทัสสมัง
ภควาปุหิกิง
ปาราภวโต
โมขังอติตโยพโนโปส อาเนติติมภรุตตนิงตัสสา สานะสุปฏิตังภวโตโมขังอิติเหตัง มัทสโมโส ภะโวเอกาทัสมังภะคะวา อิคิงปาลาภวโต อิทิงโสนทิงวิกิลานิง ทิสังเอสริยาสม ทะเปติตังปาลาภวโต อิติเหตังวิชาน มะเอกาทัสโม ปาลาภโว อิคิงปาลาภวโต อาปะโปโกมา ตานโนขาติเย ยะเตกุเรโสจรัตทังปัตตยติตัง ภวโตโมขังเอเตปะลา โลเกปันติโต อิยาอริยทัสสนะสัมปัน สโลกังปัสสเตสิวันติ ปาลาภวัสสุตังนิธิตัง สาธยายพระไตรปิฎกสูตรที่หก สมจิตตสูตรสูตรนี้ถูกใจเทพ พระสารีบุตรเทศพระพุทธเจ้าตรัสสัมทัสสอน จงพิจารณาหมั่นตึกทุกขั้นตอน พึงสังวรหมั่นสาธยายจักได้ดี เอวเมสุตังเอกังสมัยังภะคะ สาวัติยังวิหารติเชต อนาถปิณฑิกาสอารา เตนะ ปนัสสมเยนะอายสมาสา ปุตโต สาวัติยังวิหารติปุ ลาเมมิคาลัม ตุปาสาเทตาตาลาโค ยัสสมาสาลีปุตโต ภิก มาเตสิอาวุโส ภิก ติอาวุโสติโคเตภิก อายัสสมะโตสารีปุตตาสปัจ
โส สุง อายส
สารีปุตโต ตถโวจะอาสาตสัง สนันจะอาวุโสบุค เทเสสามิพหิตาสนันจะตังสุนาทัส ทุกังมนสิกโรธปา มิติเอวมา ติโคเตภิกขุ
อายสมโตสาลีปุตตาสะปัญจโสสุ อายสมาสาลีปุตโตเอตถโวจะกตโมจาวุโส อาจารตสังโยชโนบุคโลอิทาวุโส
ภิกขุสีลวา ติปาติโมขสังวรสัง โตวิหารติอาจาร จารสัมปันโน อนุมัติ สุวัตเตสุภยทัต เยสมาทายสิก สิกขาป สุโสกายาสเพธาปรัมมรณา เทวนิกายังอุปัสสติโส จุโต อาคามิ ติอาคานตายทาตังอายังวุต บุคโลอาคามิ ติอาคานตาอิตาตังกตโม อุโสภหิตา จโนบุคโลอิทา ภิกขุสีลวา ติปาติโมขสังวรสัง จรสัมปันโน อนุมัติ สุวัตเตสุภยทัต สมาทายสิกติสิกปเทสุโส อัญญตรังสันตังเจต วิโมติงอุปสัมปัสสวิหารติโสสเพทาปรัมมรณา ยตรังเทวนิกาย อุปัสสติโสตโตจุโต
โหติอนา
คันตาอิตาตังอา วุจตาอุโสภหิตา
สังโย
ชโนบุคคโล
อนาคามี
โหติอนาคานตา อิตาตังปุณจะปะลังอา
วุโส
ภิกขุศีลวา ติปาติโมขสังวรสังวุตโตวิหารติอา
จารโคจารสัมปันโนอนุมัตเตสุวัชเชสุภยทัสสาวิ
สมาทายสิกขติสิก
ขา
ปเทสุโสกามา เยวนิพิทายวิลาคายนิโรธายปฏิปันโน ติโส
ภวา
นางเยวนิพิทายวิลาคายนิโรธายปฏิปัน
โน
ติโสตานากขยายปฏิปันโน
ติโสโลภะขยายปฏิปันโน
ติโสกายาสเพต ปรัมมรณาอัญญตรังเทวัน
นิกา
ยังอุปัสสติโสตโตจุโต
อนาคามี
โหติอนาคานตา ตาตังอายังวุต
ตาอุโส
พหิตาสังโยชโนบุค
โล
อนาคามิโหติอนาคาน
ตาอิทาตันติอัตโก
สัมภหุลาสมจิตตา
วตา
เยนะภควาเตนุปัสสัง
กามิ
สุอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาท
เทวา
เอกมันตัง ทังสุเอกมันตังทิตาโคต เทวตาภควันตังตถโวจุงเยโสพันเต
อายสมาสาลีปุตโตปุคาราเม
นิคารมาตุปัสสาเทปิก นางอาจาตสัง
โย
สนานจะปุกขลังเทเสติพหิตา
สังโยชนันจะหัตถาพันเต
ปริสา ทุพันเตภควาย
นายสมาสาลีปุตโตเตนุ ปสังขมตุอนุกัมปังอุปาทายา
ติอธิวาเสสิภควาตุนี
ภาเว
นะอัตถโขภควาเสยต ปินามภลวาปุริโสสมิสิตัง ปาหังปัสสา ยปัสสาริตังวาภา สมิเสยเอวเมวังเสตวัน อันตรหิโตบุพพาลาเม
วิคารมาตุปาสาเน อายสมโนสารีปุตตาสสัมมุเข ปาตุระโหสินิสิ ภะคะวา
ปัญญาเต อาสเน อายสมาปิโก ลีปุตโตภควันตังอภิวาเทตวา กมันตังนิสิทิเอกมันตังนิ
สิ
โข อายสมันตังสา ปุตตังภควาเอตถะโวจะอิทัสสาลีตสัมภหุลาสมจิตตาเทว
ตาเยนะ
เตโนปัสสังกเมงสุอุปสังกมิตวา อภิวาเทตวาเอกมัน
ตัง
ทังสุเอกมันตังทิตา
โอสารี
ปุตตตาเทวตามังเอตถะโวจุงเอ
โส
ปันเต อายสมาสาลีปุตโตปุพพา
ราเมนิคารมาตุปาสาเตภิกขุนังอา
สัตตสังโยสนันจะปุคคลังเท
เส
ติพหิทาสัง
โย
สนันจะหัตถาพันเตปริสาสาธุปันเต
ภะคะวาเยนะ
อายสมาสาลีปุตโตเต
นุปสัง
กัมมตุอนุกัมปังอุปาทายาติตา
โก
ปนัสสาลีปุตตเทว ทัสสปิหุตตวาวิ
สัมปิหุตตวาเต สัมปิหุตวา
จัตตาริ
สัม
ปิหุตวาปัญ
ญา
สัมปิหุตวา
สันติปิหุตวาอารักขโกตินิตุธนามัต
เตติติตันตินะจาญญมัญญังพยา
พาเทติสิยาโคปนัสาริปุตตเอวมัสสตาทโนนตา
สังเทวทานังตถาจิตตัง
ภา
วิตังเยนะทาเทวตาทัสสปิหุตตวาวิ
สัม
ปิหุตตวาติงสัม
ปิหุ
ตวาจัตตาริ
สัม
ปิหุตตวาปัญ
ญาสัมปิหุตวา
สัตติปิหุตตวาอา คโกตินิตุธนมัตเตติติตันตินะจาน
ยามัน
ยังพยาปาเทนติตินาโคปเนตัง
สารี
ปุตตะเอวังทัตตปังอิเท
วะโกสา
ริปุตตตาสังเทวตา
นัง
ตถาจิตตังภา
วิตัง
เยนะตาเทว ทัสสปิหุตตวานะจานยมันยัง
พยาพาเทติตา
สมาธิหัสสาริปุตตะเอ
วัง
สิกิตาพังสันตินทริ
ยาภาวิสามาสังตมานัสสาติเอวัง
หิโวสาริปุตตสิก
กิตาพัง
สันตินทริยานัน
ทิโว
สาริปุตตสันตมา
สา
นังสันตังเยวกาย
ยกัมมัง
ภเวสติสันตังวจีกัมมังสัน
ตัง
มโนกัมมังสันตัง
เยวะอุปหารังอุปหาริสามสพรัมมจาริสุติเอวังทิโวสารีปุตตสิกิตาพังอนัสสุงโขสารีปุตตะอัญ
ยติติยาปริภาสกายเย
อิมัง
ธรรมปริยายังนาโสสุนติ สมจิตตสุตตังนิธิตัง สาธยายพระไตรปิฎกสูตรที่เจ็ด อภิสมัยสูตร สูตรนี้ชี้ทางรู้ หมั่นตรวจดูตองตึกนึกเสมอ เช้าเที่ยงเย็นกำหนดใจอย่าเผลอเลอ นิ่งเสมอสาธยายให้มากจักรู้ธรรม อภิสมัยโยติเจนะอภิสเมติจิตเตนะอภิส ติหานจิจิตเตนะอภิสเมติเตนะหิอัญญาณิ อภิสเมตินะอัญญาณิอภิสเมติญาเนนะอภิสเมติหานจิญาณ อภิสเมติเตนะหิอาจิตตโกอภิสเมตินะอาจิต อภิสเมติจิตเตนะจญาณ นะจะอภิสเมติหานจิจิตเตนะจญาณ นะจะอภิสเมติเตนะหิกามาวจรจิตเต
นะจยาเนนะจะอภิสเมตินะกามาวจรจิตเตนะจยา
เนนะจะอภิสเมติเตนะหิโลปาวจรจิตเต
นะจยา
เนนะจะอภิสเมตินะโลปาวจรจิตเตนะจยา
เนนะ
จะอภิสเมติเตนะหิอโลปาวจรจิตเตนะจยา
เนนะจะอภิสเมตินะอรูปาวจรจิตเตนะจยา
เนนะจะอภิสเมติเตนะหิกัมมัสสกตา เตนะจยา นะจะอภิสเมตินะกัมมัส
สกตา
จิตเตนะจยาเนนะจะอภิสเมติเตนะหิสัจจา
นุโล
มิกจิตเตนะจยาเนนะจะอภิสเมตินะสัจจา
นุโล
มิกจิตเตนะจยา นะจะอภิสเมติเตนะหิอติตจิตเตนะจยา
เนนะจะอภิ
สเมตินะอติตจิตเตนะจยา
เนนะ
จะอภิสเมติเตนะหิอนาคตจิตเตนะจยา จะอภิสเมตินะอนาคตจิตเตนะจยา จะอภิสเมติเตนะหิปัจจุปันนโล นะจะอภิสเมตินะปัจจุปันนโร เตนะจยาเน สเมติโลกุตตรมัคคะคะเนปัจจุปันนจิตเตนะจยา อภิสเมติกทังโลกุตตรมัคคะเนปัจจุปันนจิตเตนะจยา นะจะอภิสเมติโลกุตตรมัคคะเนอุปาทาธิปเตยังจิตตัง จโยจตังสัมปยุตตัง ทะโคจลังทัสสนาธิปเตยังญาณ จิตตาสเหตุ จโยจตังสัมปยุตตัง จรังเอวังโลกุตตรมัคคะเนปัจจุปันนจิตเตนะจยา นะจะอภิสเมติกินโนเอต เยวะอภิสมโยตินะหิโลกุตตรมัคคะเนทัสสนาภิสมโยสัม ทิติอวินิโลปนาภิสมโยสัม กัปปปริก นาภิสมโยสัมมา ชีโวปะกหาภิสมโยสัม วายาโมอุปัฏฐานาภิสมโย มาสติอวิเคปาภิสมโยสัม สมาธิอุปัฏฐานาภิสม
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาส นา
น้ำรุ่ง เรือง เมืองพระ